อุ๋งอิ๋งกับแม่ค่ะ
เนี่ย ต้องถามปลาแล้ว เขาบ่ไหวแล้วเที่ยงคืนครึ่งเขาก็ไปนอน
โทษทีถ้ายังไงยังไง
อันนี้อาจารย์แม่ครับมาเป็น JO2 นะฮะ
มาไม่ทัน
บอกแล้วว่าช่องนี้นั่งคุยอยู่บ้านก็มีคนดู ใครจะไปซูนลูกสาวแกไม่ได้เลยนะ ความดันแกขึ้น200เข้าโรงพยาบาลเลยนะไม่ได้ทำอะไร
ไม่ยอม
ตอนโรงพยาบาล3 วันเสร็จความดันลงก็ค่อยมาไลฟ์ แต่เดี๋ยวนี้มีช่องตัวเองแล้ว